ทาวน์โฮมราคาถูกกว่าใคร สวยสุดในซอยต้องหลังนี้เลยค่ะ ที่หมู่บ้านไอดีไซน์ถนนเลียบคลอง2พิเศษอยู่ต้นโครงการขนาด 21.3 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ภายในบ้านดีไซน์สวยถูกใจแน่นอนค่ะ จัดเฟอร์นิเจอร์มาให้แบบจัดเต็ม ทั้งชุดโซฟารับแขกขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวีและโต๊ะทานข้าว ดีไซน์ทันสมัยคุมโทนเข้ากับตัวบ้านห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง
1
ห้องนี้จะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้ค่ะ ห้องครัวแบบเปิดช่วยทำให้พื้นที่ใช้สอยของบ้านดูกว้างยิ่งขึ้น และสะดวกต่อการใช้งาน มาพร้อมเคาน์เตอร์ครัวยาวพิเศษ แถมฟรี ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส เครื่องดูดควัน พร้อมใช้งานเลยค่ะ ห้องน้ำเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์เกรดคุณภาพให้ใหม่ทั้งหมดครบฟังก์ชันการใช้งานโถงบันไดสูงตกแต่งด้วยโคมไฟดีไซน์สวย ชั้น 2 จะมี 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำ ห้องนอนขนาดใหญ่พื้นที่กว้างขวาง สามารถจัดเป็นห้องนอนสวยๆได้สบายเลยค่ะ ห้องสว่างภายในโปร่ง ห้องน้ำขนาดใหญ่เปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์เกรดคุณภาพให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ห้องนอนหลังบ้านทั้งสองห้องขนาดกำลังดี ห้องโปร่งโล่งบรรยากาศเงียบสงบ หมู่บ้านไอดีไซน์ถนนเลียบคลอง2ภายในโครงการมีความ p r i v a t บรรยากาศร่มรื่นเหมาะกับการพักผ่อนทำเลสะดวกสบายทั้งการอยู่อาศัยและการเดินทาง หากใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ